ครับวันนี้พามาชมสวนทุเรียน สวนลุงจันทรสวนนงนุชนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง จะเก็บลูกแล้วนะครับ ช่วงลูกโต เต็มที่เลยนี่ดู เดี๋ยวจะพาเดินชมว่าสวยขนาดไหนดู ดูนะครับ นี่ จะพาไปชมว่าดกสวยแบบนี้ นะครับ ทุกต้น ห้ามพลาดคลิปนี้ ดกดกแบบนี้เลย ดกเต็มต้นนะครับ เดี๋ยวชมกันครับ ไปชมกันเลยครับ
ตอนดอกอันนี้ก็ลืมถ่ายคลิปกับป้า เนาะ เออ <laughs> เออ
เข็มทองเข็มทองมาแล้ว
เออ
มาช่วยพี่น้องชาวนาไทย โปรตีน สิบแปด ชนิดแน่นอนไว้ ใช้ได้ทุกไรทุกแปลงนา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตดี สุขภาพพืชนี้งามหนักหนา ไม่มีสารพิษ ปลอดภัยชีวา เพื่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ แบบผงลงดินงอกงามทันใด
โอ้ แสดงว่าปีนี้มันออกชุดแรกอีหลี เออ มันเริ่มแตกเลย บ่มีดอกมันงามกว่านี้ ว้าย
พลิกพื้นดินให้เป็นเงินเป็นทอง
ขนาดดอกบ่
เพราะอะมิโนเข็มทองของไทย ชุนิดน้ำฉีดใบสบายใจ แบบผงลงดินงอกงามทันใด ทางรอดนี้ต้องรู้ประหยัด ลดต้นทุนให้เกษตรมั่นใจ เข็มทองช่วยได้ไม่ต้องสงสัย แผ่นดินไทยก็ยิ้มได้เลย เข็มทองเข็มทองมาแล้ว ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต นวัตกรรมของยุคใหม่ พี่น้องไทยหันมาใช้ เข็มทอง พี่น้องไทย เข็มทองมาแล้ว
<laughs> โอ้สั่นงวบงวบอยู่พุ่น โอ้ยดกแห้ง หน่วยนั่นบ่ หน่วยเดียวๆนั่นเด้ เออ ฟังเสียงเป็นตาพานอยู่นะ ฟังเสียงเป็นตาได้อยู่ เนาะ ได้อยู่นะ
สองสองงานอะไรมันจะเป็นรุ่นแรก จำ
ใครอยู่จำได้
ประมาณจักประมาณจักมื้อพร้อมกิน นี่แหละตัดไปนี่
สามมือสี่มือแล้วแต่หน่วย ขันหน่วยใหญ่ก็สี่มือห้ามือไปแล้วแต่ อายุไขมัน โอ้สวยงามสวยงาม นี่ โอ้บรรยากาศได้เลย สวยงามสวยงาม
ฮัลโหล
สวยสวยสวยนี่ดกดกทุกต้นเลยครับ โว้ โว้โว้โว้สวยมากนะครับดูโอ้ยอยู่จุ่มนี่ งามครับซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคมันเป็น พอดีพอดีกับทุเรียนทุเรียนมันกินหลายครับมันจะแย่งอาหารกัน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านที่มา ชมนะครับด้วยกันกับสวนทุเรียนสวน